สวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง9noiนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Monster Hunter Portable 3 RD กันอีกเช่นเคยนะครับ โอเคมาสำหรับคลิปนี้ก็จะมาล่ามอนกันต่อ ลุยกันต่อเลยนะครับผม ขอกินเครื่องดื่มสักเล็กน้อยเพิ่มพลัง กินวิคคินเนอร์เหมือนเดิมให้มันเลือดมอนมันน้อยลง จะได้ล่าได้ไวๆนะครับผม โอเค เสร็จเรียบร้อย เปลี่ยนชุด มา อัปเดตของนิดหน่อยนะ ก็มีธนูอันใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับผม ก็ไปฟาร์มมาได้เรียบร้อย ธนูของวองจิรีโวเวอร์นะครับผม ขั้น3นะ อัพมาเรียบร้อยละ เป็น Arc Shot แบบ blast นะครับผม ก็เป็นการโจมตีแบบพิเศษเป็นระเบิดนะครับ แล้วก็จะมีการโจมตีแบบชาร์จสุดท้ายก็เป็น Rapid level 3เหมือนเดิมนะครับ จะใช้แค่นี้แหละ ชาร์จ3อย่างเดียวนะ แล้วก็ยังมี coating จะเปลี่ยนเล็กน้อยนะ จะมี coating poison เพิ่มขึ้นมานะครับผม แล้วก็มี sleep เหมือนเดิมเนาะ แล้วก็เอา coating Exalt ออกไปนะ เพราะว่าเราเปลี่ยนธนูนะครับผม coating จะไม่เหมือนกัน โอเค แต่ธนูนี้มีความพิเศษอย่างหนึ่งนะครับผม ตรงที่มันมีการโจมตีแบบพิเศษด้วยนะ มันมี buff การโจมตีแบบพิเศษนะ ให้ดูหน้าสุดท้ายเลยนะ นี่นะครับผม มันจะช่วย buff ในเรื่องของการโจมตีพิเศษด้วยนะครับผม มันจะมีเฉพาะบางธนูนะ ของธนูวองจินี่ก็มันจะช่วย buff ในเรื่องของ poison นะครับผม แล้วก็ sleep นะ ทำให้coating poison เนี่ยติดง่ายขึ้น แล้วก็ coating sleep ด้วยนะ จะติดง่ายขึ้นนะครับผม จะติดหลับแล้วก็ติดพิษง่ายขึ้น ถือว่าดีนะครับผม เป็นตัวช่วยที่ทำให้เราล่าได้ไวขึ้นอีกนิดหน่อย แล้วก็แมวของผมนะครับผม จากคลิปที่แล้วก็จะเห็นได้ว่ามันตีมอนติดชาหลายรอบมากๆนะครับผม จะให้มาดู skill ของแมวผมเล็กน้อยนะ ที่ผมใช้นะ skill ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ status ATK นะครับผม เป็น skill ที่จะทำให้การโจมตีแบบปกตินะครับผม เปลี่ยนเป็นการโจมตีแบบสถานะนะ จะติดสถานะชานะครับผม มันมีสถานะชาแล้วก็สถานะหลับนะครับผม แล้วก็สถานะพิษให้ เลือกใช้กันได้นะครับผม ถ้าอันที่ผมคิดว่าดีที่สุดก็น่าจะเป็นชานี่แหละ ดีที่สุดแล้วนะครับผม แต่มันใช้ถึง สี่ช่องเลยนะ ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับผม แล้วอีก skill หนึ่งนะครับผม เป็น skill ที่รองลงมาก็จะเป็น skill Pierce Boomerang นะครับผม ใช้1ช่องเนาะ Pierce Boomerang ก็จะมีเอฟเฟกต์ตรงที่มันจะทำให้แมวของเราตีทะลุนะครับผม ตีทะลุ มีข้อดีก็คือเวลาเราโจมตี เวลาแมวเราโจมตีนะครับผม มันจะเป็นการโจมตีแบบ double นะครับผม การโจมตีแบบ1ครั้งจะออก2ฮิตนะครับผม ทำให้มอนเนี่ยมันติดชาง่ายขึ้นนะครับผม skill สุดท้ายก็เป็น skill Affinity Boost นะ ใช้1ช่องเหมือนกันนะครับผม ก็ Affinity Boost จะเพิ่มค่า Affinity ให้ กับอาวุธในแมวในตัวของแมวนะครับผม10หน่วยนะ10แต้มนะครับผม ก็ประมาณนี้นะ ครบ6ช่อง skill นะครับผม skill จะใช้แบบนี้เลยนะ เหมือนกัน2ตัว เรียกได้ว่าลุมตีมอนให้ติดชารัวๆเลยนะครับผม เราจะเน้นให้มอนเนี่ยยืนค้างนานๆนะครับผม แล้วก็ ให้ติดหลายๆรอบนะ เพราะว่ามัน จะช่วยสร้างจังหวะให้เราได้ตีฟรีนะครับผม ถือว่าเป็น skill แมวที่ดี แล้วก็อาวุธนี่ก็ รู้สึกว่าจะเข้ากับสีชุดด้วยนะครับผม มา เป็นสีส้ม เหมือนกันนะครับผม สีส้มแสนสดใส มาดูกัน ล่ามอนตัวต่อไปนะครับผม ก็เป็น key quest เหมือนเดิม ตัวนี้ละกันนะครับผม โรยัลลูดอส เราจะมาลองอาวุธกันสักเล็กน้อย ส่วนของที่ผมเอาไป ล่าด้วยก็จะประมาณนี้เนาะ ไอเทมอะ มา ประมาณนี้เลย ไอเทม ไป พร้อมครับผม ลุย พร้อมแล้วก็ลุยกันเลย โอเค มาเข้าสู่สนามรบ น้องมิโฮะจังของเรา จากหมู่บ้านยุคุโมะส่งเข้าประกวด เก็บของไปก่อน เก็บให้หมด ยกเว้นกระสุน เพราะว่ากระสุนเรายังไม่ได้ใช้นะครับ กับที่รับมีดยังไม่ได้ใช้ โอเค เก็บหมดแล้วเราก็ลุยวิ่งไปยาวๆ เดี๋ยวจะให้ดูลองการโจมตีแบบพิเศษเล็กน้อยนะ ข้อดีของการโจมตีแบบ พิเศษแบบบาสนะครับผม หรือการโจมตีแบบระเบิดเนี่ย มันมีข้อดีตรงที่มันจ่าย damage ได้ไวนะ เพราะว่ามันเป็นการโจมตีแบบครั้งเดียวนะครับผม เป็นการโจมตีแบบ one hit แบบแรงๆ นี่นะ ให้ดูก่อน นี่มันก็จะระเบิดตูมตามแบบนี้เลยแรงๆนะครับผม แรงแรงในครั้งเดียว เรียกได้ว่า มอนมีสะดุ้งแน่นอน แต่ว่ามันก็มีข้อเสียเล็กน้อยก็คือ มันมี วงการโจมตีที่ค่อนข้างแคบกว่า แบบวายนะครับผมเห็นไหมรัศมีการ ทำ damage มันจะแคบกว่า ทำให้เราต้องใช้ทักษะในการเล็ง เพิ่มขึ้นนิดนึงนะ ก็ประมาณนี้นะครับผม แต่ก็มันเป็น ที่นิยมพอสมควรนะธนูแบบบาสนะครับผม ค่อนข้างจะนิยมมากเพราะมันแรงนะครับ มา เราก็ ไปลุยกันเลย Relation ไปก่อน ตามมาเลย B1 B2 โอเคเจอโจทย์ เดินต้วมเตี้ยมไม่รู้สึกตัวยังเดินอยู่ ไปทักทาย นี่ไงระเบิดลง ระเบิดลง ลงหัวไปรัวๆ หลบจ้าสไลด์มา แล้วก็ ไปอีกบอกเลยว่าโคตรมันธนูนี้มันกว่าสายวายแน่นอนนะผม วายมันจะเป็นกระสุนหินแต่อันนี้เป็นระเบิด ตูมตามกันเลยทีเดียว มา มันก็จะมีมอนบางตัวนะผมที่แพ้ระเบิดด้วยนะ ถือว่า ได้ใช้ประโยชน์จากธนูนี้เต็มๆนะผมเพราะมันเป็น แบบระเบิดนะ ยังไงดี ยิง รักษาระยะห่างระยะการโจมตีและยิงแบบพิเศษเรื่อยๆลงหัวสะใจจัด รุนแรง ยิงแบบธรรมดา มาเดี๋ยวเราจะมาเพิ่ม coating สักเล็กน้อย coating power เข้าไปก่อนเลย โอเค ยังไงยังไง ยิงโอ้โหกระโดดไม่โดน กระโดดไม่โดนอย่างนี้ ก็สวนไปสวยๆยิงระเบิดลงหัวโอ้โหสะดุ้ง เป็นไงเป็นไงน้องชายเป็นไงล่ะ โดนหาง เรียบร้อยชาแบบนี้ แบบรวดเร็วเลยเห็นไหมชาโคตรเร็ว ไปอีก ตูมตาม มีตูมตามบอกเลย โคตรโคตรจะแรงโคตรจะมัน แล้วยังไงโกรธนะครับผม เอาไปอีกสแปม โอ้โห แบบไม่พัก ไม่โดนอีกแล้วไม่โดนอีกแล้ว กระโดดข้ามหัวมิโฮะ มา กระโดดมา กระโดดมา พ่นน้ำหนึ่งทียังไม่โดน แล้วกระโดดมาอีกทีเกือบโดน ยิงขู่ไปก่อนยิงขู่ไป แล้วเดินพ่นน้ำแบบ รัวๆแล้ว ตัวนี้มันยังไงฮะตัวนี้มัน มีประเด็นนะ ไปก่อนละกัน ยิง ลงหัวลงหัว ยิงแบบนี้ เอาไปอีกสักดอกหนึ่งนี่ไง โอ้โหยังไม่โดนน้องยังไม่โดน กระโดดข้ามหัวเป็นว่าเล่น ไปก่อนละกันไปก่อนละกัน ยังไง โอ้โหติดต้นไม้กระโดดมาอีกทียังไม่โดนข้ามไปอีก รัวๆ โอ้โหยิงไปไหนของผมยิงไปไหน ยิงไปอีก เรียบร้อย ไปนอนดิ้นทุรนทุราย โคตรมัน นอนดิ้นทุรนทุรายกันเลยทีเดียว เอาไปอีก อุ้ยโอ้โหเดินมาหน้าดื้อๆไม่มีอะไรเลย ยิง อ้าวอ้าวกิ้ง กิ้งทุรนทุราย นอนคุยกับรากมะม่วง แรงไหมล่ะเพื่อน บอกเลยว่ารุนแรงสะใจ แรงจัดสะใจแน่นอน ส่งไปรัวๆฮอนคูแบบ ระเบิด นี่ไงนี่ไงถึงกับเหนื่อยอ่ะน้อง ไม่ต้องเล่นบอกเลย โคตรมัน นี่ไงรัวๆยังไงยังไงอาการ ง่วงง่วงก็ไปนอน เจอนักล่า นักล่าน้องมิโฮะ จากยูคุโมะส่งเข้าประกวดแล้วชาอีก โอ้โหสบายยาวๆไม่ต้องทำอะไรครับผมเล็งหัว สแปมอย่างเดียว นี่ไงชาร์จขั้น2รัวๆชาร์จไว้ด้วย พ่นไม่ออกน้องพ่นไม่ออก ยังไงจ้าไปไหนไปไหนถึงกับหนี โหโคตร โคตรมัน ไม่ซีดไปก่อน ไปตามต่อยาวๆเลชั่นไป สักหนึ่งทีสดชื่น มาตามหลังมาติดๆนะครับ ไม่ต้องได้พัก มาเหนื่อยเหรอ เดี๋ยวช่วยส่งเคราะห์ เดี๋ยวช่วยส่งเคราะห์สักเล็กน้อย ยังไงไม่โดนจ้า อยู่ทางนี้จ้า เรียบร้อย โดนอีกโดนอีก เอาไป ง่วงก็ไปนอนซะ ยังไงถึงกับคาน คานร้องขอชีวิต ยิงธรรมดา อ่ะถอยเหรอถอยเหรอ ถอยไปไหนมาคุยกันก่อน โอ้โห โคตรแรงอ่ะบอกเลย ตูมตาม ตูมตามเลย รู้สึกถึงความแรง ไปไหนแล้ว เรียบร้อยเปลี่ยนโซนหนีนะครับผม coating หมด power ต้องเข้าอย่างเดียวเลยครับ power เข้าอย่างเดียว โคตรแรง power มาแล้วจ้า ถึงกับโกรธ เติมน้ำยาธนูเล็กน้อย ชาร์จ1 2ไปไหนนะไปไกลเหลือเกินไปไกลเหลือเกิน กระโดดอีกกี่รอบก็ยังไม่โดนนะไปฝึกกระโดดมาใหม่นะน้องชาย ยิงอยู่ทางไหนก็ยิงได้หมด หน้าแหกหรือยัง ยิงธรรมดาโอ้โหรอบนี้โดนแฮะ ชาร์จต่อไม่รอ ยิง ไปแล้วจ้าหลบก่อน เก็บธนู วิ่งดูเชิงสักเล็กน้อยหาระยะยิง อยู่ทางนี้ ยิง เอาล้มก่อน นี่ไงนอนคุยกับรากมะม่วงรัวๆแบบไม่พัก ไม่ผ่อน ไม่มีช่องว่าง เต็มหน้า หน้าแหกมิโฮเรา ไปละจ้ารักษาบาดแผล First Admit กัดมาหนึ่งที ยิงธรรมดา ยิงคู่ ยิงไปไหน มาคุยกันก่อน ยิง ยิง ยังไงก็กระทืบก็ยังไม่โดนฮะ อ้าว นอนต่อ นอนต่อ นอนไม่พัก โอ้โห อะไรครับเนี่ย โคตรแรง กระสุนฮอนคูแบบระเบิด ยิง ต่อไป coating poison หมา เอาให้เลือดไหลเป็นน้ำ บอกเลย coating power หมด ก็เอา poison ไปแทนก่อน ยิงไปไหนของผม เรียบร้อย โดนชาอีกรอบหนึ่ง เอาไป เข้าที่หัว เข้าที่หน้า เข้าที่หลัง ทุกส่วนในร่างกาย กิ้งมา กิ้งมา จัดการมัน B1 B2 ติดพิษแล้ว ติดพิษแล้ว เลือดไหลเป็นน้ำแน่นอน ติดพิษ เอาไป สแปมอย่างต่อเนื่อง ปึ๊บ หลบก่อน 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 กระแทกมา ยิง โอ้โห ต้นกล้วยบัง รัศมีการยิง เหมือนจะโกรธแฮะ โกรธแล้วเหรอ เฮ้ย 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 ไปทางไหน ยิง โดนหาง สะกิดเล็กน้อยถึงปานกลาง พ่นน้ำหนึ่งทียังไม่โดน ยังไงจ้าพ่อหนุ่ม โกรธ โกรธก็เอาไปกิน กิ้งมา กิ้งมา กิ้งมาอีก ไปไหนฮะ เปลี่ยนโซนอีกแล้ว มา เรามาเปลี่ยน coating กันสักเล็กน้อย เพิ่มความมันใส่ยาสลบ มาใส่ยาง่วงเข้าไปหน่อย กล่อมให้มอนนอน มาครับผม เราจะได้อัดฉีด damage แบบแรงๆเบิ่มๆ ยิง ส่งฮอนคูไปต่อเนื่อง เฮ้ย ลูกกระจอก อย่ามาบัง โอ้โห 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 มาทางนี้ มาทางนี้แล้วโดนหน้ามิโฮะเต็มๆ ถึงกับชุ่มฉ่ำ แล้วเหมือนจะมีประเด็นฮะ กระเพกแบบนี้ยังไงดี เพื่อน love โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราจะวาง shock trap กันเลยทีเดียว แบบรวดเร็ว มีวาง trap ไว้อยู่นะ เกรงใจกันหน่อยพ่อหนุ่ม วาง อุ้ยโอ้โห โดนเต็มหน้ามิโฮะ แต่ก็ยังกลับมาได้อยู่ ยังกลับมาได้ หลับให้สบายนะ พี่ชาย เจอกัน โอเคขอ มาทางนี้นิดนึง ขุดแร่ซะหน่อย เอ้า ไม่ได้เอาที่ขุดแร่มา ไม่เป็นไร เราไป หาอะไรทำนะ ใกล้ๆแถวนี้ได้ไหม ฟาร์มเห็ด ไปฟาร์มเห็ดข้างบนได้ไหม ขึ้นไป เป็นการเล่นธนูที่โคตรมันบอกเลย เรียกได้ว่าธนูนี้ของดีเลยนะครับ ท่านผู้ชม ธนูสายระเบิด Arc Shot แบบบาสนะ เรียกได้ว่าแรงจัดสะใจ ตูมตามกันเลยทีเดียว ก็มาครับมาใช้ได้นะครับผม มันเป็นธนูเริ่มต้นเลยนะ เป็นธนูเริ่มต้นที่อัพมาจากของธนูยูคุโมะเลยนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ หรือว่าดีทีเดียวธนูของเรา น่าจะได้ใช้ธนูนี้ยาวๆ เพราะว่ามันแรงนะ มาก็ ไม่ได้น้ำยาแดดแอคแท็กไง โอเค ไม่เป็นไร เก็บไปก่อน เดี๋ยวคงจะได้มาฟาร์มตัวนี้ยาวๆ เพื่อหาแดดแอคแท็กนะ เอาไว้ทำเมกาแดดจู ประมาณนี้ อาจจะได้เห็นมิโฮะถือดาบคู่อีกครั้งนะครับผม หลังจากที่ได้น้ำยาเมกาแดจูนะ เพราะว่าดาบคู่มันจำเป็นต้องใช้คู่กันนะครับผม กับน้ำยาแดจูอยู่แล้วนะ เพราะมันเปลือง stamina นะครับผม สำหรับดาบคู่นะ เพราะมันใช้ stamina เยอะนะ ก็เลยยังไม่ได้ใช้ดาบคู่ตอนนี้ ตอนนี้ใช้วุธอื่นไปก่อน ก็ถือว่าประมาณนี้เนาะ กับการมาล่า key quest นะ ของทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมนะผมเพิ่มเติมคือธนูใหม่โคตรแรง ไปหาฟาร์มมาใช้กันได้นะครับ โอเคประมาณนี้ ถ้าชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะไปล่าอะไรกันต่อก็อย่าลืมติดตามรับชมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ